โอเค มาแล้วครับ <laughs> ผิดพลาดอีกแล้วจนได้นะครับเพจอ่อนเยาว์นิยามใหม่นะครับ สวัสดีครับ ผมอ้องครับ แอดมินหนึ่งเดียวคนนี้นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับไลฟ์สดประจำสัปดาห์ มาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับ กับสุดยอดผลิตกรรม นวัตกรรมพลิกโลกของ Jeunesse กันนะครับ โอเค <laughs> มีความผิดพลาดได้ทุกครั้งนะครับ เสน่ห์ของการไลฟ์สด โอเคนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงรายการโปรโมชั่นโดนใจนะครับ เอ่อตัวที่สามนะครับแห่งปี สองพันสิบแปด นั่นก็คือตัวนี้เลย นี่นะครับ Luminesce Cleanser นะครับ ซื้อ สองแถมหนึ่งนั่นเอง <laughs> โอเค เอาละครับ ก็เดี๋ยวก่อนเข้าเนื้อหานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนิดนึงนะครับ เพื่อความราบรื่นในการนำเสนอนะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค น่าจะพร้อมละ ไม่มีอะไรผิดพลาดละนะครับ โอเค ก็ เอาละครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดทุกอย่าง โอเค เอาละครับ เรียบร้อย ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา <laughs> มาคุยสนุกสนุกนิดนึงนะครับ ก็เห็นตัว วิดีโอ เห็นตัววิดีโอแล้วนะครับ วิดีโอเปิด วิดีโอโบราณมากเลยนะ เป็น อันนี้คือหยิบมาจาก หยิบมาจากตัว YouTube Channel ของ เอ่อ Jeunesse Global เลย โดยตรงเลยนั่นเองนะครับ ตัว Luminesce Cleanser นะครับ ก็เปิดตัวมานานแล้วนะครับ ก็ในยุคแรกๆที่วิดีโอก็ยังไม่หวือหวา เทคนิคอะไรก็ยังไม่ดีมากเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่นั้นคือตัวต้นฉบับของจริงเลย <laughs> เดี๋ยวนี้แพ็กเกจก็เป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะครับ เป็นอย่างที่เห็นข้างหลังนั้นเลยนะฮะ ก็ โอเคก็เนื้อหาวันนี้ก็จะสั้นๆนะครับก็ มีเนื้อหาไม่เยอะเพราะว่ารายละเอียดส่วนใหญ่นะไลฟ์ไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าจุดประสงค์หลักของการไลฟ์ครั้งนี้ในเรื่องของ Luminesce Cleanser นะครับจริงๆแล้วก็รวบสองโปรโมชั่นสุดท้ายเอาไว้ด้วยกันเลยนะครับก็ จุดประสงค์หลักเลยก็คือ เป็นโปรโมชั่นที่แรงโดนใจมากๆนะครับซื้อสองแถมหนึ่งไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่อยู่ทำธุรกิจกับ Jeunesse มาสี่ปีกว่านะครับยังไม่เคยเจอแรงขนาดนี้ที่มากที่สุดที่เคยเห็นที่ผ่านมาคือซื้อสามแถมหนึ่งนะครับหารเฉลี่ยต่อ หนึ่งแพ็กเกจแล้วก็ยังแพงกว่านะซื้อสองแถมหนึ่งเนี่ยเราซื้อด้วยเงินก้อนเล็กแล้วก็ได้เงินได้ผลิตภัณฑ์เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้เสียโอกาสนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนวัตกรรมพลิกโลกของ Jeunesse อย่างนี้เนี่ย โอกาสดีๆก็รีบคว้าไว้นะครับเหลือแค่สิบวันเท่านั้นเองนะฮะโอเค ก็เข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ไลฟ์ที่ผ่านมาผ่านมาก็ พูดถึงโปรโมชั่นส่งท้าย Luminesce Serum นะครับก็พูดทิ้งท้ายเรื่องของ คิว แอนด์ เอ ของเซรั่มเอาไว้ก็ขอยกยอดเอามาพูด รวมกันกับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าเนื้อหาของเซรั่มกับ cleanser เนี่ยก็จะโยงกันอยู่นะครับพูดพูดพร้อมกันในสัปดาห์นี้จะทำให้ง่ายต่อการอธิบายได้มากกว่านะครับทำความเข้าใจได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับข้อมูลของ ข้อมูลของ Luminesce Youth Restoring Cleanser นะครับก็มีอยู่สั้นๆง่ายๆนิดเดียวเองนะครับจากที่ไลฟ์ไป เมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวดึงเนื้อหาสรุปสรุปมาให้ดูสั้นๆกันอีกนิดนึงนะครับโอเค มาดูกันเลยนะฮะ ก็เริ่มต้นจาก ตัว cleanser นะครับมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ก็จะมีตัวแรกก็คือชาเขียวนะครับชาเขียวมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับเราจะเห็นว่าชาเขียวมีอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse หลากหลายตัวเลยนะครับทั้งผิวทั้งอาหารเสริมนะครับใน ในในชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็มีอาหารเสริมก็มีนะครับสุดยอดเลยชาเขียวนะฮะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระก็ช่วยในเรื่องของความอ่อนเยาว์นั่นเอง ถัดไปก็เป็น เอ พี ที สองร้อยนะครับพระเอกของเราเลยแต่ว่าใน cleanser ก็จะมีปริมาณไม่ไม่เยอะนะครับแค่เล็กน้อยเพราะเป็นปริมาณล้างหน้าเออเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเพราะฉะนั้นนะเราล้างล้างเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ใส่ไว้เยอะเพราะว่ามีเวลาในการทำงานนิดเดียวเองนะฮะถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ ว่านหางจระเข้นะครับอะโลเวล่าเราก็จะเห็นอยู่ทั่วไปเลยครับทั้งในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับมีทั้งสองที่เลย ร่วมกับตัว วิตามิน เอ ซี อี นะครับทั้งสองตัวก็เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านั่นเอง จากนั้นก็มาถึงตัวนี้นะครับ ส่วนประกอบที่ให้ผลลัพธ์ดีมาก ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนไหวนะครับ ให้ผลลัพธ์ทั้งด้านบวกและก็ด้านลบ ซึ่ง เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เพื่อจะได้สามารถปรับวิธีใช้ ให้มันถูกต้องเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เอ เอช เอ และก็ บี เอช เอ นั่นเองนะครับ Alpha and Beta Hydroxy Acid นั่นเองนะฮะ ซึ่ง ข้อมูลของ เอ เอช เอ บี เอช เอ นะครับ ได้พูดไปอย่างละเอียดยิบแล้วนะครับ ในไลฟ์ในเรื่องของวิธีใช้ชุด Luminesce Basic สี่ ชิ้นนะฮะ สามารถ ย้อนไปเปิดดูได้นะครับ วันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะฮะ เข้าไปดูได้เลยสำหรับวันนี้ก็จะมีประเด็นเพิ่มเติมอีกจากไลฟ์นั้นอีกนิดหน่อยมาอัปเดตนะครับ จะไม่ใช่เนื้อหาที่ซ้ำกันนะฮะ โอเค เราก็มาพูดถึงตัว เอ เอช เอ บี เอช เอ กันเลยนะครับ โอ้พี่บอยมาแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห พี่บอยดีใจจัง <laughs> นะครับ โอเค เราก็ไปดูกันเลยนะ ก็คือ เอ เอช เอ ก็คือ Alpha Hydroxy Acid นะฮะ เอ เอช เอ อ๋อ โอเค บังนิดนึง เดี๋ยวขอหลบก่อนนะครับ แป๊บนึง อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ เอ่อ คุณสมบัติของ เอ เอช เอ มีอะไรบ้างนะครับ นั่นคือเป็น เอ เอช เอ ก็เป็นกรดผลไม้นั่นเองนะครับ กรดผลไม้ ก็เป็นกรดที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ สกัดจากผลไม้หลายชนิดนะฮะ ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป ละลายได้ดีในน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อละลายได้ดีในน้ำ การทำงานหลักๆก็จะทำที่บริเวณหนังกำพร้านะครับ บริเวณผิวผิวเคลือบๆด้านนอกนะฮะ งานหลักที่ทำหลายอย่างเลย แต่ว่าตัวที่เด่นก็คือเรื่องของการ ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะครับ นั่นก็คือว่าเป็นการสครับลอกเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่ทับถมกันอยู่ชั้นบนนะครับ พอขจัดออกไปก็จะเผยเห็นผิวใหม่ ที่ยังสดใสแข็งแรงกระจ่างใสที่ซ่อนอยู่นั่นออกมานั่นเองนะฮะ ทีนี้ตัว บี เอช เอ บี เอช เอ ก็เป็นกรดผลไม้เช่นกัน แต่ว่าจะเป็น ชนิดที่สังเคราะห์นะครับ ในธรรมชาติก็มีนะ แต่ว่าหลักๆที่นำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในผลิตมาเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็จะเป็น ใช้ตัว บี เอช เอ ที่มาจากการสังเคราะห์นะครับ ทีนี้ความแตกต่างของ บี เอช เอ กับ เอ เอช เอ นั่นก็คือตัว บี เอช เอ จะละลายได้ดีในไขมันนั่นเองนะฮะ เมื่อสามารถละลายได้ดีในไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถในการแทรกซึมนะครับ ลงไปในผิวชั้นลึกได้มากกว่านะ โดยหลักๆก็ลงไปทางรูขุมขนนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของ บี เอช เอ ก็จะทำงานลึกลงไปถึงชั้นหนังแท้นะฮะ สิ่งที่ บี เอช เอ ทำได้มากกว่า เอ เอช เอ นั่นก็คือ เมื่อสามารถละลายได้ดีในไขมันก็จะลดการอุดตันของไขมันส่วนเกินที่รูขุมขน นะครับ ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ด้วยเช่นกันนะครับ เหมือน เอ เอช เอ เลย แต่ว่า บี เอช เอ ทำได้ดีมากกว่านั้นเพราะว่า บี เอช เอ เมื่อละลายไขมันก็ลงไปในรูขุมขนมันมันจะขจัดไอ้เจ้า เซลล์ ผิวหนังที่ตายแล้วที่มันมาอุดอยู่ตรงรูขุมขนให้ออกไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้รูขุมขนสะอาดลดโอกาสในการเกิดสิว นะครับลดโอกาสในการเกิดสิวอุดตัน นะครับซึ่ง เมื่อลดโอกาสในการเกิดสิวอุดตันก็ลดโอกาสในการเกิดสิวอักเสบด้วยนั่นเองนี่คือชื่อเสียงลือลั่นของ เอ เอช เอ บี เอช เอ นั่นเองนะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยอธิบายด้วยคำพูดนะครับก็จะมองเห็นภาพไม่ค่อยชัดเพราะนั้นเนี่ยจะเอาภาพนี้มาให้ดูนะครับภาพยอดนิยม พอเห็นภาพนี้แล้วนะฮะ แคปหน้าจอไปเลย เพื่อว่า เวลาที่เรา อธิบายให้ลูกค้านะครับเราก็จะสามารถนึกตามภาพนี้ได้นะครับหรืออาจจะเรียกรูปนี้ขึ้นมาดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถทำความเข้าใจให้ตัวเราเองแล้วเราอธิบายให้ลูกค้าตามภาพนี้เนี่ยก็จะอธิบายได้ชัดเจนขึ้นนะฮะ เราก็มาดูตรงนี้นะครับว่า เอ เอช เอ ละลายได้ดีในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เอช เอ ก็จึง หาเมาส์ก่อนโอเควันนี้ทำหางให้แล้วนะครับน่าจะพอเห็นชัดอยู่ เพราะนั้นจึง ซึมลงไปตามรูขุมขนได้น้อยนะครับรูขุมขนก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ฮะที่เราเห็นเป็นหลุมหลุมบุ๋มบุ๋มเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือ รูขุมขนนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยการทำงานของ เอ เอช เอ จึงหลักๆก็คือทำงานอยู่บริเวณผิวด้านนอกนะครับที่หนังกำพร้านี่เองส่วนใหญ่นะฮะก็จะขจัดเซลล์ผิวตายแล้วนั่นเองก็จะทำให้ผิวที่เป็นผิวใหม่บริเวณนี้นะครับเปิดเผยให้เห็นมากขึ้นเพราะนั้นก็จะเห็นความกระจ่างใสเราก็จะเห็นว่าเวลาใช้ เอ เอช เอ บี เอช เอ นะครับในผลิตภัณฑ์อื่นเขามักจะใช้ในเรื่องของการ ทำผิวขาวนั่นเองนะครับนั่นก็คือ จริงๆเหตุผลคือตรงนี้เลยนะครับเมื่อมันขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะครับมันก็จะเหมือนกับเราเช็ดกระจกหน้ารถให้ใสปิ้งเลยผิวเราก็จะกระจ่างออกมาเลยนะฮะ ทีนี้ในส่วนของ บี เอช เอ ละลายได้ดีในไขมัน ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับนั่นก็คือ เอ เอช เอ เนี่ยมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับส่วน บี เอช เอ เนี่ยละลายได้ดีในไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถเข้ามาในรูขุมขนได้ บนจอน่าจะเห็นนะฮะเห็นเมาส์เคลื่อนโอเค นะครับก็ลงไปตรงนี้ได้เห็นว่าตรงนี้จะเป็น เป็นต่อมไขมันนะครับต่อมไขมันอยู่ตรงนี้ผลิตไขมันเพราะฉะนั้นไขมันก็ออกมาตรงนี้แล้วก็ลงไปอยู่ตรงนี้ด้วย บี เอช เอ ละลายได้ดีในไขมันเพราะฉะนั้นมันก็ลงไปถึงตรงนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่ารูขุมขนเนี่ยกินบริเวณลึกเข้าไปในส่วนของ หนังแท้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น บี เอช เอ จึงลงไปทำงานในระดับลึกลงไปถึงระดับหนังแท้นั่นเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็จะไปเปิดรูขุมขนออกมานะครับเสร็จแล้วก็จะ ทำให้เจ้าเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่อุดอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะลอยออกมาตามไขมันส่วนเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแก้ปัญหาสิวอุดตันนั่นเองนะครับไขมันมันออกมาไม่ได้ก็เกิดสิวอุดตันนะครับพอ บี เอช เอ ลงไปมันก็จะไล่ไขมันออกมา ก็ไม่เกิดสิวอุดตันนะครับทำให้เจ้าตัวเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่มันมาจุกอยู่ตรงนี้มันก็หลุดออกไปด้วยนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มี บี เอช เอ มาช่วยนะครับเปิดเอาไขมันส่วนเกินออกไปเมื่อเกิดสิวขึ้นมานะครับเกิดสิวขึ้นมาแล้วสมมุติว่าเราล้างหน้าไม่สะอาด นะฮะ กลับบ้าน ฉลองแว็กสี่ปี <laughs> กลับถึงบ้านเสร็จขี้เกียจอาบน้ำนอนเลย <laughs> เมามากนอนเลยนะครับก็นี่ครับเกิดอุดตันนะเสร็จแล้วก็เราก็จะได้รับเชื้อแบคทีเรียมาจากที่ร้านนะครับมาจากมันดีฟเลย <laughs> ก็เกาะอยู่นี้ตื่นเช้ามาเกิดสิวอักเสบทันทีนะครับเชื้อแบคทีเรียมาเกาะอยู่ตรงนี้นะครับก็ลงไปทำให้เกิดสิวอักเสบก้อนโตแดงก่ำเลยนะครับนั่นก็คือ ปัญหาของการเกิดสิวนั่นเองนะครับทีนี้ บี เอส เอ ช่วยได้นะฮะก็เอาไขมันออกมาเอาเซลล์ผิวเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอาเชื้อแบคทีเรียออกไปด้วยนะครับแก้ปัญหาเรื่องสิวอักเสบนั่นเอง นี่ก็คือที่บอกว่าให้เราแคปภาพนี้เก็บไว้นะครับพอเราทำความเข้าใจได้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอธิบายลูกค้าได้ดีนั่นเองนะครับรูปนี้ work มากนะฮะโอเค ต่อนะครับ ทีนี้ การทำงานที่เด่นของตัว เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ นั่นก็คือผลัดเซลล์ผิวนะครับพอผลัดเซลล์ผิวออกไปปุ๊บเนี่ย ก็เท่ากับว่าเปิดให้เห็นผิวใหม่ข้างในนะครับชัดเจน กระจ่างใสขึ้นมาแต่ข้อเสียก็คือมันเป็นผิวใหม่ที่ถูกเปิดออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงมีโอกาสที่จะมีการระคายเคืองได้สูงนะครับเรามีเซลล์ผิวที่ตายแล้วทับถมไว้มันเหมือนเอาผ้าห่มห่มไว้นะครับเป็นฉนวนกันไว้แล้วก็ปลอดภัยแต่พอเราเปิดออกมาผิวเราสวยก็จริงแต่ว่ามันก็จะเกิดการระคายเคืองได้ง่าย เพราะนั้นเนี่ย จึงบอกว่าเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บี เอช เอ นะครับไม่ใช่เฉพาะ cleanser ผลิตภัณฑ์ทุกตัวในท้องตลาดที่เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเนี่ยต้องใช้ควบคู่กับครีมกันแดดเสมอนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเปิดออกมาแสง ยู วี เข้ามาทำลายได้ดีเพราะนั้นเราต้องใช้ตัวกันแดดช่วยด้วยนั่นเองนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับ ของการเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ในลำดับสอง สี่ สาม หนึ่งนะครับที่พูดถึงในหลักการใช้ชุด Luminesce สี่ชิ้นที่พูดไปแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือสูตรนี้นะครับสอง สี่ สาม หนึ่ง นะครับสูตรนี้คือสูตรที่รองรับกับหลักการที่พูดถึงเมื่อกี้นะฮะด้วยความที่ ผู้ใช้ส่วนใหญ่นะครับยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับลำดับการใช้งาน Luminesce Basic ในแบบสอง สี่ สาม หนึ่งนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารายละเอียดพูดไปแล้วแต่ว่าตรงนี้ก็มาพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาวันนี้ไปนะฮะ โอเค <laughs> พอพอพูดมากๆแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้วครับเริ่มสั่นโอเคก็ประเด็นที่จะเพิ่มให้วันนี้ครับเป็นอ่าเป็นประเด็นเพิ่มเติมที่ไม่ซ้ำกับไลฟ์นะครับที่ในเรื่องของวิธีใช้ชุด Luminesce Basic ที่ไลฟ์ไปเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับโอเค ลำดับแรกของการ เริ่มใช้ชุด Luminesce Basic ครั้งแรกนะครับนี่หมายถึงว่าคนที่ไม่เคยใช้เลยนะเวลาที่เราคุยกับลูกค้าใหม่นะครับที่เขาใช้ ชุด Luminesce Basic ครั้งแรกนะครับตัวแรกต้องใช้คืออะไรก็คือตัวนี้นะครับ Luminesce Serum เป็นตัวแรกไม่ใช่ cleanser นะครับ การทำงานของ Luminesce Serum ก็คือสิ่งนี้เลยนะครับ เอ พี ที สองร้อย นะครับซึ่งเป็นส่วนผสม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน Luminesce Serum นะครับสิ่งที่เจ้า เอ พี ที สองร้อย ทำคือเข้าไปปรับการทำงานของเซลล์ ที่มีข้อบกพร่องนะครับ ข้อบกพร่องนั้นเกิดขึ้นจากอะไรนะครับนั่นคือผิวที่อายุเกินกว่า สามสิบ ขึ้นไปแล้วนะฮะก็จะเริ่มชะลอตัวนะครับ growth factor ที่ผลิตออกมา จากเจ้าตัวสเต็มเซลล์ที่แบ่งตัว ตรงชั้นผิวที่อยู่ระหว่างหนังกำพร้ากับหนังแท้นะครับมันก็สร้าง growth factor ออกมาไม่ครบแล้วนะครับเริ่มน้อยลง เมื่อ growth factor ออกมาไม่ครบไม่สมบูรณ์นะครับผลลัพธ์จากการ มันก็จะทำให้ผิวมีปัญหา อะไรสักอย่างหนึ่งตามลักษณะเฉพาะตัวของผิวแต่ละคนนะครับทีนี้เมื่อเราใช้เซรั่มเป็นตัวแรกนะครับผลลัพธ์จากการทำงานของ เอ พี ที สองร้อย ในเซรั่มก็จะ เข้าไป เติมเต็มนะครับไปชดเชยตัว growth factor ที่ ขาดหายไปขึ้นมาทำให้ผิวเซลล์ผิวเนี่ยมีการ ดูแลตัวเองนะครับแข็งแรงขึ้นมาสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงขึ้นมาอันนั้นก็คือสิ่งที่ Luminesce Serum ทำในสัปดาห์แรกนะครับของการเริ่มใช้งานถัดจากนั้นสัปดาห์ที่สอง ก็เป็นการใช้เซรั่มตามด้วย night cream night cream ก็จะเป็นอาหารผิวนะครับที่มาดูแลผิวในตอนกลางคืนตอนที่เรานอนหลับนั่นคือทำให้เซลล์ที่ ตัว Luminesce Serum แก้ไขให้มันออกมาดีแล้วเนี่ยก็จะได้รับอาหารผิวเสริมเข้าไปทำให้แข็งแรงมากขึ้น นั่นเองนะครับสัปดาห์ที่สามเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์ที่สามก็คือการใช้ day cream นี่คือคำตอบที่เตรียมไว้สำหรับการใช้ cleanser ในสัปดาห์ที่สี่ถัดไปนั่นเองนะครับจากที่พูดไปในตอนต้นนะฮะก็คือ การทำงานของ เอ เอช เอ และ บี เอช เอ ใน cleanser นะครับมีการ